สวัสดีวันจันทร์ค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้ในหน่วยของน้ำกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าน้ำคืออะไร ในวันนี้นะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆไปรู้จักความหมายและความสำคัญของน้ำค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไรนะคะครูฟ้ามีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงฉันคือเมฆมาฝากเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเรามาไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
หน่วยการเรียนรู้เรื่องน้ำ สาระการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ที่เราจะเรียนรู้ก็คือ ความสำคัญของน้ำค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าน้ำคืออะไร น้ำนะคะเด็กๆ เป็นสารประกอบอนินทรีย์ที่โปร่งใส ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น และไม่มีสี เป็นสารเคมีที่เป็นองค์ประกอบหลักของลำธาร แม่น้ำ และมหาสมุทรในโลก ความสำคัญของน้ำนะคะ น้ำเป็นคำสั้นๆ ที่มีความสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของมนุษย์ สัตว์ พืช และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อีกมากมาย เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีน้ำ เพราะน้ำนะคะคือชีวิตค่ะ เรามาดูประเภทของน้ำกันค่ะ น้ำบนโลกนะคะ มีปริมาณมากมาย และมีอยู่ทุกที่บนดิน ใต้ดิน และอากาศ บนโลกเราเมื่อเทียบพื้นที่แล้ว น้ำมีประมาณ3ส่วนนะคะ พื้นดิน1ส่วน และน้ำบนโลกมีอยู่2ประเภทค่ะเด็กๆ 1นะคะก็คือน้ำเค็มนั่นเองค่ะ น้ำทะเล น้ำในทะเล หรือมหาสมุทรนะคะ ซึ่งปกคลุมพื้นผิวของโลกอยู่ถึง3ใน4ส่วน ในบรรดาแหล่งน้ำธรรมชาติทั้งปวง น้ำทะเลนะคะ มีอยู่เป็นปริมาณมากที่สุด น้ำทะเลมีรสเค็ม เพราะมีเกลือและแร่ธาตุหลายชนิดละลายปนอยู่นะคะ เกลือที่มีมากที่สุดก็คือเกลือแกงนั่นเองค่ะ หรือโซเดียมคลอไรด์นะคะ ซึ่งมีรสเค็ม การทำนาเกลือใช้วิธีสูบน้ำทะเลเข้ามาขังไว้ในนา แล้วใช้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ เผาน้ำให้ระเหยแห้งไปจนหมด ในที่สุดก็จะได้เกลือนั่นเองค่ะ ประเภทที่2นะคะ น้ำจืดค่ะ หรือบ่อน้ำ ทะเลสาบ แม่น้ำ และลำธารนะคะ ซึ่งมีเกลือและของแข็งอื่นละลายอยู่ในระดับต่ำ มีความหนาแน่นน้อย นั่นคือน้ำจืดไม่ได้เป็นน้ำเค็มและน้ำกร่อย น้ำจืดสามารถเป็นผลผลิตของน้ำทะเลที่เอาเกลือออกแล้วได้ น้ำจืดนะคะ ยังเป็นทรัพยากรหมุนเวียนที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนบกเป็นส่วนใหญ่ และเป็นที่จำเป็นต่อมนุษย์สำหรับน้ำดื่มและน้ำใช้ในเกษตรกรค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ น้ำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างเรา การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมตลอดทั้งวัน จะช่วยให้ร่างกายมีความสมดุล และทำงานได้อย่างปกติค่ะ เด็กๆอย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ และตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ก็จบลงไปแล้วค่ะ กับความรู้ในเรื่องของความสำคัญของน้ำ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่า น้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ พืชและสัตว์อื่นๆอีกมากมาย แล้วเด็กๆล่ะคะ ตอบครูฟ้าได้ไหมคะว่า น้ำมีอยู่กี่ประเภทคะ สองประเภทใช่ไหมคะเด็กๆหนึ่งก็คือน้ำเค็มใช่ไหมคะ น้ำเค็มหรือน้ำที่อยู่ในทะเลและมหาสมุทรนะคะ ประเภทที่สองก็คือน้ำจืดนั่นเองค่ะ เป็นน้ำที่เราใช้ดื่ม ใช้อาบและใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เด็กๆ อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ